สวรรค์ของคนรักโรตีที่เมืองเชียงใหม่ กับร้านโรตีแนะนำแบบ street food 5 ร้าน 5 สไตล์ที่แตกต่างที่ทุกคนไม่ควรพลาด อิสลามโรตีไลฟ์สไตล์ประตูช้างเผือก ร้านนี้เขาโดดเด่นด้วยแป้ง7สี7แบบครับ ที่ให้ทั้งกลิ่น สี และรสสัมผัสที่แตกต่างอย่างมีสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นใบเตย งาดำ กุหลาบ ไรซ์เบอร์รี่ โฮลวีตและมันม่วง โรตีที่นี่เขาจะกรอบข้างนอกนิดๆ และนุ่มแน่นที่เนื้อข้างในครับ ไม่เลี่ยน ไม่อมน้ำมัน และน้ำมันที่ใช้ก็เป็นน้ำมันมะพร้าวด้วยครับเราเลือกสั่งหนึ่งในเมนูแนะนำอย่างโรตีชีสไข่จานนี้ บอกเลยว่าอร่อยเด็ดมากๆครับ แป้งสีเหลืองน่าทาน ชีสยืดๆ ไข่นุ่มๆ ครบรสหวานมันเค็ม กินแล้วหลับตาพริ้มทำหน้าฟินสุดๆ ถ้านมข้นที่ราดไม่พอก็ขอเติมได้นะครับ หรือว่าจะเป็นโรตีกล้วยหอมนูเทลล่า แป้งใบเตย จานนี้ก็ถูกใจเรามากๆเลยครับ โรตีบอดเวย์หลังมอราชภัฏเชียงใหม่ ถ้าใครถามหาร้านโรตีเด็ดๆในเชียงใหม่ แล้วไม่มีชื่อโรตีบอดเวย์อยู่ ก็ถือว่าผิดแล้วล่ะครับ ผิดยังไงนะหรอ ผมขอให้ภาพมันอธิบายสักนิดนะครับ เมนูที่โดดเด่นสุดๆของร้านนี้ก็คือโรตีหมักเนยครับ ที่ทั้งหอมหวานมันอร่อย และหน้าตาก็ไม่เหมือนใครด้วย เพราะตอนที่ทอดเขาตักน้ำมันร้อนๆราดไปที่แป้งชั้นบนให้พองออกมาแบบนี้ครับทำให้ได้โรตีที่มีทั้งความบางกรอบที่ด้านนอก และแน่นนุ่มที่ด้านใน มีกลิ่นหอมเนยแบบสุดๆ รสชาติก็หวานมันฉ่ำเนย ระเบิดในปากกันไปเลยครับ และเช่นเคยครับ ร้านที่เราคัดมาก็ต้องไม่เลี่ยนไม่อมน้ำมัน แต่อันนี้เขาอมเนยฉ่ำๆไว้แทนครับ พอพูดถึงโรตีหมักเนยแล้ว อีกร้านหนึ่งที่อร่อยไม่แพ้กันเลยก็คือ ร้านโรตีห้วยแก้วครับ ตั้งอยู่บริเวณถนนห้วยแก้ว หลังโรงแรมเชียงใหม่ภูคำครับ เป็นร้านเก่าแก่ที่เปิดมานานกว่า 30 ปี เมนูโรตีก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูเลยครับ จุดเด่นของร้านนี้อยู่ที่ความอร่อยของโรตีในแบบ original ดั้งเดิม เพิ่มเติมด้วยท็อปปิ้งตามยุคสมัยแป้งโรตีหอม กรอบนอกเล็กน้อย และแน่นนุ่มเพลินปากที่ด้านใน ส่วนโรตีหมักเนย ที่นี่เขาใช้วิธีทาเนย แล้วม้วนแป้งให้เนยอยู่ในโรตี เป็นทรงโดนัทแบบนี้ก่อนนำไปทอดครับทำให้ได้โรตีหมักเนย ที่กรอบนุ่มทั่วทั้งแผ่น และเก็บความฉ่ำของเนยไว้ด้านในได้เป็นอย่างดีเลยครับ และผมก็ขอแนะนำให้ลองทานซาโมซ่าไก่ของร้านนี้ด้วยนะครับ ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูขายดีของร้านนี้เลย โรตีป้าเด ชื่อนี้หลายคนได้ยินคงร้องอ๋อ เพราะเป็นร้านเก่าแก่และมีชื่อเสียงมากในจังหวัดเชียงใหม่ครับ อีกทั้งยังได้รางวัลมิชลินไกด์แนะนำอีกด้วยนะ โดยผมจะขอยกคำรีวิวของมิชลินไกด์มาอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะครับ มิชลินไกด์เขาเขียนไว้อย่างนี้ครับ หากยังไม่เคยมาให้เริ่มจากโรตีนมน้ำตาลธรรมดาก่อน แค่นี้ก็อร่อยติดใจ ไม่เหมือนร้านอื่นๆที่เคยกิน เพราะป้าเด หญิงไทยเชื้อสายปากีสถาน มีเคล็ดไม่ลับคือหยอกเกลือใส่ในแป้งโรตีไปเล็กน้อยทำให้มีรสเค็มอ่อนๆ เมื่อทอดด้วยน้ำมันมะพร้าว แป้งก็จะกรอบ แต่ด้านในยังนุ่มเหนียวเคี้ยวมัน เมื่อแวะมารอบหน้า ค่อยลองเลือกโรตีอื่นๆ ที่ป้าเดมีให้เลือกมากถึง 20 รส นี่แหละครับ ป้าเดตัวเป็นๆจะมานั่งทอดโรตีให้เราทานที่หน้าวัดมหาวัน ถนนท่าแพเท่านั้นนะครับ ร้านสุดท้ายกับสไตล์สุดแตกต่าง คือร้านโรตีนะนะครับ เราเคยรีวิวแบบจัดเต็มไปแล้วครั้งหนึ่ง ลองไปหาชมย้อนหลังกันได้นะครับ โรตีนะนะ โดดเด่นเรื่องการรังสรรค์ท็อปปิ้งต่างๆ ลงบนแป้งโรตีแบบอลังการจัดเต็ม มาพร้อมแป้งโรตีที่มีทั้งบางกรอบและหนานุ่ม ผ่านการทอดอย่างพิถีพิถัน ทำให้หอม อร่อย ไม่อมน้ำมัน ผลไม้ที่มา top ก็สดใหม่ แล้วก็มีให้เลือกตามฤดูกาลด้วยนะครับ และนี่ก็คือร้านโรตีทั้ง 5 ร้านที่เราคัดเลือกมาให้ชมกันครับ แต่ละร้านจะมี signature ที่โดดเด่นเป็นของตัวเองครับ Eat Trip Go เราจะเน้นเรื่องคุณภาพ และรสชาติของโรตีเป็นหลักครับ ต้องไม่เหม็น ไม่เลี่ยน ไม่อมน้ำมัน และราคาก็ไม่ได้แพงเลยครับ ใครที่เป็น FC ร้านไหนอยู่ ลองคอมเมนต์บอกมาให้เรารู้หน่อยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ